จากรถยันม่าสามสิบห้าแรงสีแดงเปลี่ยนเป็นสีขาวมุกแลมโบเปลี่ยนไปทำไมเปลี่ยนไปเพื่ออะไรและทำยังไงวันนี้จะเล่าให้ฟัง สวัสดีครับผมมอสนะครับจากช่อง เจ พี ที Tractor นะครับวันนี้เรามาทำคอนเทนต์คือว่าเรานะครับได้ทำการแปลงโฉมนะครับเจ้ารถไถยันม่า อี เอฟ สามสิบห้า แรงนะครับสีแดงตามที่เราขึ้นภาพไปดูนะครับกลายเป็นยันม่าที่มีสีแลมโบกินี่นะครับแต่อย่างที่เห็นเลยนะ เนาะถามว่าเขาทำไปทำไมนะครับหรือเขาทำได้ยังไงนะเดี๋ยวเราจะพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเรามาเล่าฟังกันเลยนะครับว่าเริ่มจากอะไรก่อนนะ อย่างแรกที่เราทำนะครับคือลูกค้าเนี่ยเล่าให้ฟังนิดนึงครับลูกค้าเนี่ยก็เป็นลูกค้าคนมีสตังค์นะครับเขามาดูรถไถมือสองแหละเขาจะไปทำที่รีสอร์ทเขาที่สวนเขานะครับเขาเลยไปหารถไถราคาไม่แพงนะครับตอนนั้นที่เรามีก็เป็นรถยันม่า อี เอฟ สามสิบห้า ใบดันคันนี้นะครับซึ่งเราตั้งขายอยู่ประมาณ สิบเจ็ดเก้า นะครับ สิบเจ็ดเก้า เนาะลูกค้ามาถึงก็ชอบใจนะครับทำงานตกลงกันแต่เขามีข้อแม้คือเขาอยากได้สี แลมโบกินี่นะครับก็คือขาวมุกแลมโบกินี่นะครับอย่างที่เห็นเนาะแล้วก็ตบปากรับคำเลยนะครับทำสีรถกันเลยนะครับก็ ตกลงกันเลยนะครับแต่ตอนแรกเราไม่รู้นะครับว่าค่าสีเท่าไหร่เราคิดว่าไม่เกินหมื่นนะครับสิ่งที่เราเจออย่างแรกคือ เราไปซื้อสีขาวมุกก่อนนะครับขาวมุกที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้นะมาดูได้นะซูมไปใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับขาวมุกมีประกายไม่รู้เห็นไหมเนาะ ขาวมุกมีประกายนะครับต้องบอกเลยครับสีเนี่ย แพงเยี่ยๆเลยนะครับ แพงมากๆนะเราใช้สีประมาณกี่กี่ถัง ถังเดียว ถังใหญ่หลายหมื่นบาทนะครับเราอย่างแรกที่เราทำกันนะครับต้องบอกกันว่าจริงแล้วที่เราคือเราขัดสีเก่าก่อนเนาะเราขัดสีเก่าก่อนใช่ไหมช่าง
ลอกสีครับน้ำยาใช้น้ำยาลอกหมดทุกชิ้นเลยครับ
ลอกสี ลอกเนี่ยครับใช้เวลาอย่างน้อยคันนี้เราทำใช้เวลาประมาณทั้งหมดสามสัปดาห์
ใช่ครับ
สามสัปดาห์ได้นะครับคันนี้สามสัปดาห์
ใช้น้ำยาน้ำยาลอกหมดลอกสีเก่าออกทิ้งหมดนะครับ
สิ่งแรกที่เราทำคือเอาต้องบอกก่อนว่าคันตอนแรกเลยที่เราทำครับเราเปลี่ยนซีล ให้เราถ่ายของเหลวให้แล้ว
ถ่าย ถ่ายของเหลว
รถแห้งแล้วแต่ตัว body ครับตัวตัวเหล็กชิ้นเนี้ยมันเป็นสีดำไม่ได้ดำแบบนี้ด้วยนะครับดำอีกแบบหนึ่งเป็นดำสีเดิม แล้วตัว body นี้ก็เป็นสีปกตินะครับเป็นสีแดงของเขาเดี๋ยวเราขึ้นฟุตให้ดูล้อเป็นสีขาว นะครับ ต้นแบบของเราก็คือเป็นตัว ลัมโบกินี่เนาะ
ครับ
อ่า
แล้วลูกค้าอยากได้
ลูกค้าอยากได้ยางก็ไม่ได้เปลี่ยนใหม่เนาะลูกค้าอยากได้ปุ๊บเราก็โอเคแล้วเราบอกเขาไปว่าประมาณไม่เกินหมื่นถึงสองหมื่นแต่ความจริงไม่ใช่นะครับผิดหมดเลยพอเราไปซื้อสีมาสีแรกเราคือลอกครับ ลอกยากมาก
ใช้น้ำยาน้ำยาลอกสีลอกทุกอย่าง
ลอกล้อก่อน
ล้อใบดัน
ล้อใบดันก็ทำนะครับ
ตัวรถ ใบดันก็ลอก
ตัวรถ
ตัวนี้ก็ลอกลอกเก็บโป๊ะ
ตัวนี้ลอก ตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้ลอกนะครับตัวนี้ไม่ได้ลอกตัวนี้ตัวนี้ไม่ลอกแต่พ่นทับ
ตัวนี้ไม่ลอก คนทับเก็บโป๊ะ
ตัวนี้ลอก ตัวนี้พ่นทับ
เก็บโป๊ะ
ตัวนี้เก็บโป๊ นะครับแล้วก็ตัวด้านหลังเนี่ยก็เห็นด้วยคือเราก็เก็บหมดนะครับอันนี้ก็เก็บหมดเลย ดูดูล้อได้นะครับเก็บหมดน็อตเปลี่ยนใหม่ทุกชิ้นนะครับ เป็นสีใหม่หมดถ้าเห็นเนาะมียางอันนี้ อันนี้ก็คือล้อยางเปลี่ยนใหม่เนาะ เราขัดเนี่ยใช้เวลาอะไรเจ็ดเจ็ดสัปดาห์เอ้ยประมาณเจ็ดวัน
ใช่ประมาณเจ็ดวัน
นาน นานสุดคือตรงไหนนะยานสุดคือตรง
มันจะช้าพวกใบดันนะครับ
ใบดัน
ใช่
ทำไมถึงช้าใบดัน
โหมันเข้ายากตามซอกตามซอย
อ่า
ซอกมันทำลืบ
ยากจริงเนาะแล้วเราถอดทุกชิ้นนะครับเดี๋ยวผมขึ้นฟุตให้ดูถอดทุกชิ้นจริงๆนะครับชิ้นนี้ถอด ไฟหน้าถอดตัวนี้ถอด
ถอดหมดทุกชิ้นครับ
ถอดทุกชิ้นนะครับทุกชิ้นจริงๆ แล้วเราก็พอขัดเสร็จแล้วนะครับเราต้องรองพื้นก่อนใช่ไหม
ได้รองพื้น
ลอง
รองพื้นเป็นสีเทาครับ
สีเทา
ครับเทา
สีกันสนิมนั่นแหละ
ใช่เทารองพื้น
ทารองพื้นเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ทำ
ใช่
พ่นขาวก่อนนะครับ
ใช่พ่นขาว
พ่นขาวก่อน
พ่นขาวประมาณสามรอบ
พ่นแล้วหนึ่งรอบพ่นที่สองพ่นที่สาม
แล้วก็มาพ่นเคลือบมุก
แล้วก็ พ่นเครื่องมุกนะครับสี่ จริงๆผมพูดเลยนะครับสีขาวมุกเนี่ยอย่าไปหาทำนะครับ
ทำยากครับ
ทำยากหนึ่งแล้วก็ไม่เนียนด้วยต้องบอกก่อนว่าช่างเราก็ มีฝีมือกลางๆนะครับไม่ได้เนียนมากขนาดไม่เนียนมากเนี่ย ต้นทุนเราใช้สูงนะครับ อย่างอย่างผมเลยว่าสีขาวมุกเนี่ย สี่หมื่นนะครับมีให้เห็นแน่นอนรวมค่าแรงรวมค่าขัดเนี่ยมีเห็นแน่นอนนะครับดังนั้นอย่าไปทำนะครับเล่นๆเนาะ ต่อมาลูกค้าได้สีนี้นะครับสีใบดัน เป็นสีเทา
เอาลำโบ
เทาลัมโบนะครับเทาลัมโบ ก็ไปเทียบสีนะครับจากโรงรถนี่เห็นล้อไหม นี่ก็ทำเป็นเทาเหมือนกันนะครับอ่าอันนี้ก็ ใส่ยางใหม่นะครับยางใหม่กริปนะ ตัวนี้เหมือนกันกระทะล้อใหม่กริปเหมือนกัน อ่าลูกค้าต้องการ สิ่งต่อมาลูกค้าต้องการคืออะไรคือเราเก็บไฟให้หมดทุกชิ้นนะครับให้ไฟติดทุกชิ้นเนาะจริงๆมันก็ติดแหละครับแต่ว่า เราลูกค้าบอกขอวายสายให้ใหม่หน่อย อ่าเราก็วายให้นะครับในเสียเราก็จัดการให้เนาะเดี๋ยวลองดูนี่ครับไฟติดทุกชิ้นเช็คให้นะครับขัดหน้าให้อะไรให้เนาะ อันนี้ดูตรานะครับตรายันม่าตอนแรกเราซื้อสติกเกอร์เย็บมาให้ด้วยนะครับลูกค้าไม่เอานะลูกค้าไม่ชอบละ สิ่งสุดท้ายคือคันนี้ครับเขาโมมา ติด
เทอร์โบ
เทอร์โบ
อันนี้มีเทอร์โบครับ
อันนี้มีเทอร์โบจริงๆตอนคลิปที่แล้วเนี่ยถ้าใครไปเคยดูเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับว่าตัวก่อนหน้านี้เป็นยังไงนะเดี๋ยวขึ้นเทียบฟุตให้ตลอดเวลานะครับ เป็นยังไงเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาถอดเทอร์โบให้ดูกันนะครับว่างานเนี่ยเราเราเก็บให้เพิ่มอีกนะครับไอตัวไอ้นี่ก็ทำนะครับ นี่ก็ทำนะครับนี่ถอดออกมาตัวสีเนี่ยเอาเดี๋ยวมาดูกัน สีนี้นะครับทำ เบาะเปลี่ยนใหม่นะครับ
เป็นไหม
เบาะก็เปลี่ยนใหม่เดี๋ยวค่อยๆดูแล้วกันทีละจุดอ่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราเก็บงานแบบละเอียดยิบเลยนะ เป็นการเก็บงานที่ละเอียดที่สุดแล้วนะครับที่เคยทำมา อ่าดูนะครับ ตัว body ตัวนี้นะครับทำชุดสีใหม่เนาะท่อตอนแรกมันสั้นนะครับมันไปโดนตรงนี้นะมันเป็นเขม่าอ่าตรงนี้เป็นเขม่า ลูกค้าก็เลยเราก็เลยต่อชิ้นนี้ชิ้นนี้นี่ครับทำใหม่เห็นไหมเลยสี นี่ครับติดตั้งเทอร์โบเพิ่ม นะ ติดตั้งเทอร์โบเพิ่มเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูด้วยนะครับว่าเสียงเป็นยังไงตัวนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวสายไฟที่เราทำเพิ่ม นะครับอันนี้ก็ถือว่าเราทำได้ หมดเลยนะครับแล้วว่าสายไฟใหม่ อ่าแปลงหมดเลย
เบิกใหม่
ต่อมา สิ่งที่เราทำเพิ่มเติมก็คือชุดนี้นะครับชุด
คอนโซล
ชุดคอนโซลเก็บแต่สีนะเดี๋ยวผมเอาให้ดู อ่านะครับ ชุดคอนโซลนะ นี่นะครับชุดคอนโซลก็คือเราเก็บให้หมดเลยนะครับ เก็บงานนะครับรวมถึงเบาะนะอาจจะถอดนี้ออกหน่อย เบาะนะครับ เบาะเราเก็บเราเก็บให้หมดเลยเก็บเก็บให้หมดเลยตัวนี้เราก็ใช้ตัวสติ๊กเกอร์เดิมมันเหลือแค่นี้นะครับ เหลือแค่นี้นะ อ่าแล้วก็เราก็เก็บงานหลังคานะครับงานหลังคาบอกเลยว่าไม่ค่อยเนี้ยบ เพราะว่ามันเป็นเป็นไฟเบอร์นะครับเราต้องนอกจากเราซื้อใหม่พ่นสีซึ่งมันราคาสูงเราก็ไม่ทำนะครับ เราก็ทำนี้เลยนะทำนี้เลย เนาะอ่ามา สุดท้ายก็ คือเก็บ ตัวนี้นะครับให้ใหม่หมดเลยเนาะ อ่าว่าเป็นยังไงนะครับ
เบิกใหม่
เบิกใหม่ด้วย อ่ะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราสตาร์ทรถแล้วก็อาจจะวิ่งสั้นๆนิดนึงนะครับ คันนี้ที่เรามาถ่ายเนี่ยหลักๆคือเราไม่ค่อยเห็นกันไหมครับว่าการที่เราจะ modify รถ จากรถมือสองเนี่ยครับมาให้ทำสีขนาดนี้มันหายากมากนะครับก็เลยทำให้ดูว่าทำไปทำไมนะปิดไฟก่อน อ่าเร่งเครื่อง เร่งครับ จะได้ยินเสียงเทอร์โบนะครับ อ่าลองลองวิ่งให้ดู พอใส่เทอร์โบมันจะวิ่งเร็วมากเลยนะครับอันนี้มันก็จะวิ่งเร็วมากๆ อ๋อ เอ วิ่งเร็วนะครับตัวนี้เสียงเสียงโบออกแล้ว จริงๆมันคือยันม่าสามสิบห้าแรงที่โมแค่เทอร์โบครับพอเราเก็บงานหน้าตามก็เปลี่ยนไปเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาสรุป ค่าใช้จ่ายกันนะครับว่าคันนี้ลัมโบเนี้ย นอกจากที่เขาซื้อไปแล้วนะครับคันประมาณสิบเจ็ด เก้าเนี่ย แล้วมันราคาเท่าไหร่ คันนี้นะครับก็พูดกันตรงไปตรงมาเลยนะครับ สีอย่างเดียวก็ล่อไปประมาณ สี่หมื่น แล้วเนาะ ยางเนี่ยอีกประมาณ สี่หมื่น นะครับ แปดหมื่น แล้วนะครับ รวมถึงระบบไฟวายสายต่างๆแล้วแกก็มีซื้ออุปกรณ์เราเพิ่มด้วยนะครับเป็นว่ามันเป็นผานมือสองหรืออะไรนะครับคันนี้ตอนนี้ที่แกแต่งไปทั้งหมดเนี่ยเบ็ดเสร็จอะเราคำนวณมาแกซื้อผานเพิ่มนะครับอีกประมาณ สามหมื่น ไม่ใช่สามหมื่น สองหมื่นห้าพันนะครับเป็นผานมือสองคูโบต้าเนาะแล้วก็มีผานเออมีโรตารี่เพิ่มแล้วก็มีผานตัดหญ้าเบ็ดเสร็จถือได้ว่าคันนี้ก็เป็นรถที่ คันแรกที่เรารู้สึกว่าแก โม แพงกว่ารถไปแล้วนะครับซื้ออุปกรณ์เพิ่มแพงกว่ารถไปแล้วเนาะ นะครับถ้าใครสนใจนะ อยากขอข้อมูลว่าเออทำเป็นยังไงก็ถามเรามาได้นะครับเดี๋ยวเราบอกให้เนาะหรือใครได้ชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็บอกเราได้นะครับสำหรับวันนี้นะก็มาให้ดูกันเล่นๆนะครับว่ารถที่โมมาจากรถ ยันม่าแล้วเปลี่ยนสีขึ้นมาเนี่ยเป็นยังไงเนาะหรือรถคันอื่นเป็นยังไงเนาะก็เป็นเรื่องแปลกสำหรับเรานะครับก็เลยมารีวิวรถให้ทุกคนดูนะครับว่าจากสีแดงธรรมดากลายเป็นสีขาวมุกรวมถึงสีเทาแลมโบเป็นยังไงนะบ๊ายบาย